อ่า โอ้โห
เอ้ย
หนึ่งสอง
สาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องเบรนันเดอร์
แกงวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะจากช่อง
ชิชิ Channel ค่ะ พี่ฝันเองค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมตาม TikTok นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเกมแข่งเป่าเทียนนะคะ ชิง iPhone สิบสอง
กติกาก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะให้สลับกันเล่นคนละสองรอบนะคะ โดยที่เทียนดับเล่มสุดท้ายที่ตรงไหนนะคะ ก็จะได้ของสิ่งนั้นไป มีทั้งของดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นแล้วสิคะ
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะให้คนอายุน้อยนะคะเป็นคนเริ่มก่อนค่ะพร้อมหรือยัง
สู้ๆค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองสาม
อร่อยอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โห รอบแรกก็แจ็คพอตโดนวิปครีมไปเรียบร้อย ต่อไปก็เป็น
พี่เค
เคสนะคะ
หนึ่ง
สองสาม
เฮ้ย
โอ๊ยเจ็บ
พี่เค
ครีมเหมือนกันค่ะ
วิปครีมสองคนสองรอบ
ต่อไปตาพี่
เฮ้ยยังยังยังไม่ถึงคิวพี่
โอเคค่ะ
อาการหนักนะเนี่ยเรา
บริหารปอด
ไอโฟน สิบสองอยู่ตรงนี้
นี่นะครับนี่นะครับ
จะเป็นของพี่ฝัน
นี่
ใช่เปล่าฝัน
iPhone 12 นะครับ
ปอดพี่ฝันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่ไงกำลังขยายปอด
หนึ่งสองเอาเดี๋ยว
ไม่ไม่อันนี้มันไอ้นั่น
อะไรกันเนี่ย
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่แปะนะระเรแบบนี้เลยนะ คือวนรอบแบบไม่เกรงใจหน้าฉันเลย
แล้วฟังเสียงนะอุ้ยพี่ฝันอยากได้ iPhone บ้าง
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้แค่แบบลองลอง
รอบแรกกระโดดกันซะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราให้โอละน้อยออกดีกว่า
โอเค
โอเคค่ะ
น้อยออก
น้อยออก
บีคนแรกเหมือนเดิม
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่าแพ้ได้คนที่สอง
โอเคคนที่สาม
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราทำการสลับตำแหน่งของจานแล้วนะคะ เอาเงินรางวัลมาล่อแล้ว
ถ้าได้แป้ง
เริ่มขยับขึ้นมาทีละนิด
เริ่มขยับขึ้นมาทีละนิด
คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เป่าแรงๆถ้าอยากมีโอกาสได้ต้องเป่าแรงๆ
ออกแรงอีกนิดนึงได้พันหนึ่ง
ออกแรงอีกนิดก็ได้น้ำอัดลมไปกิน
โอเค
ลองฟังสัญญาณ
โอเคหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่งพร้อมจริงนะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ได้ ทำไมต้องอ้าปากอ้าปากรับแป้งคิดว่าเป็นเค้กเหรอ
นึกว่าหนูได้เค้กค่ะ
ก็รับแป้งไปเต็มๆปากอะ ต่อไปตาใคร
ตาผันค่ะ
รอบคนแก่
โอ้โหเรียกรอบซะแบบว่า
เนี้ยเล่นของไปเห็นว่าออกกำลังกายบริหารปอด
อยากได้ iPhone สิบสอง
iPhone สิบสองยังอยู่ตรงนี้
รอบเนี้ย
พี่ฝันทำอะไรเนี่ย
เขาเรียก
ระวังระวังมันจะไม่ออกปาก อ่ะรอบนี้อยากได้อะไรพี่ฝันเล็งอะไรไว้
ไอโฟนน่าจะไกลไปเอาแบงค์เทาเนี่ยแบงค์เทา
เอาไป
ได้ได้ค่าขนมได้ค่าขนม ค่าขนมเย็นเนี้ยหนึ่ง สอง โอเคปอดเต็มละปอดเต็มละ
ระวังหนึ่งออกข้างล่างนะ
สอง
สาม
มันเย็นชื่นใจมากเลยทุกคน การมาร์กหน้าด้วยวิปครีมมันเป็นอะไรที่แบบว่าสดชื่นสดชื่น
เห็นหน้าไหมคะ
เหมือนอาหมวยอาหมวยอะ
หมวยอาหมวยว่ะ
ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ
วิปครีมเริ่มละลายแล้วไม่ใช่น้ำมันพายแล้วค่ะ
การมาร์กหน้าด้วยวิปครีมนั้นมันทำให้หน้าชุ่มชื้นและนุ่มนวล
หน้าหวานหน้าหวาน
มาร์กด้วยผมด้วย
รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของพี่เคแล้วจะได้ไหมเนี่ย
รวมพลังวิปครีมก็อร่อยเค้กก็อร่อยอร่อย
อย่างน้อยอย่างน้อยขนมอ่ะอย่างน้อยขนมอ่ะ
พร้อมแล้ว
เตรียมตัว
หนึ่ ง
สองสหยาม
อะไรนะอะไรนะ
สหยาม
สาม
หนึ่งสองสามไป
เกิดอะไรขึ้นคะทำไมต้องหมุนรอบตัวเอง
ไม่มีอะไรขึ้น
เขาสมพูดว่านี่คือลานสเก็ต
เดี๋ยวพี่ฝ้ายนะคะจะอนุโลมให้
เล่นอีกเล่นอีกรอบเหรอคะ
ให้คนละอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งที่ไอโฟนอยู่ตรงนี้
เอาเอาเทียนเอาเทียนลดลงมาหน่อยโอกาสสุดท้ายของพี่เคแล้ว
สูดลมหายใจเข้าปอดเยอะๆ
ระวังลื่นถ้ารอบเนี้ยเล่มที่สามมันดับอ้าปากรับไปเลย
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
บอกแล้วแม้แต่คุณได้เค้ก
เต็มปากเลยค่ะ
จะบอกว่าคนไวไม่ใช่ใครหรอกคนที่จะไปแปะหน้าเขาเนี่ยโคตรไวเลย ในเมื่อเรามีเค้กแค่ก้อนเดียวเราจะเพิ่มวิปครีมมาตรงนี้
อ่า โอ้โห
เอ้ย
หนึ่งสอง
สาม
เค้กมันเหมือนจะดับแต่มันไม่ดับอ่ะ
คุณหลอกดาว
มันเหมือนดับไปแล้วมันเหมือนกลับมาใหม่อ่ะคุณเห็นเหมือนที่เราเห็นใช่ไหมคะ
แบงค์พันฉัน แบงค์พันเลยนะเมื่อกี้
รอบนี้นะคะก็จะเป็นยกสุดท้ายจริงๆค่ะของบรีแล้วก็ของพวกเราด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เอาแบบพี่ขวัญเลยนะไปไปปัจจุบันและกลับอดีต
ไม่ไม่เอาดีกว่า
จะกลับอดีตหรือว่าจะ
หนึ่ง
ปัจจุบัน
หนึ่งสองสาม
หนีไม่พ้นหรอ
นั่นไงบอกแล้วหนีบทลงโทษอ่ะมักจะโดนโดน
โดนหนักกว่าเดิม
ขยับของของรางวัลมาล่อตาล่อใจใกล้แล้วนะยังไม่มีใครสามารถเอาไปได้
พี่เคสยายาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ
สนุกมากแล้วค่ะ
สนุกมากแล้วก็เละมากๆเลย
ใช่ไม่มีใครได้ของรางวัล
และถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะคะชอบเกมนี้นะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่าเรามีแขกรับเชิญจากช่อง
สกายทีวี
อ่าเขาบอกเขาอยากเล่นเขาอยากชิงเงินใช่ไหม
ทีเดียวนะเป่าทีเดียวเรียกลมปานเข้ามา
หายใจก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนว่าจะเอาจานไหน
หนึ่งสองสาม
อยากได้ตังค์นี่
อ่ะเล่นต่อเล่นต่อ
เล่นต่อไหม
ดีนะเนี่ยเพราะว่าปกติ
ปกติของคุณนะแต่ละ
ให้ลอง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 
เล่นต่อ
ให้เล่นอีกรอบนึง
ไอเล่นอีกรอบนึงเขาจะออก
ระวัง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 
จับไว้จับไว้
จับไว้ดีๆนะอ่าโอเคลองอีกรอบนึงนะหนึ่งสองสาม
เขาเป่ากันมาตั้งนานไม่เคยได้กันเลยนะ
มาทีหลังดังกว่าโอเคต่อไปตามพี่ฝ้ายบ้างเอาเงินเอาเงิน
เอาเงินวาง
เอาวางก่อนเดี๋ยว
โอ้ยแม่ครับขอหนึ่งพันบาท
อ่ะมามามายืนเป็นกำลังใจพี่ฝ้ายไหม
ครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม ปอดเธอใหญ่เหลือเกิน
ไม่รู้ลูกหลุดเปล่า
เย้ ไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายด้วย
ขอหนึ่งพันบาทได้ไหมครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับเขามาทวงของรางวัลครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แกล้งเขาสิ
ก็บอกแล้วว่าเราตัดขาดจากของหวาน
โอ้โหอย่ากินเลยนะ